ยังไงเอาถามยังไงคุณกมลนี่ คิดยังไงหมายความว่าต่อไปอนาคตนี่จะเอาทุเรียนเอ้ไม่ใช่โทษทีขนุนนี่ไว้ไหมหรือว่าไม่เอาแล้วจะเอาเป็นสวนไผ่เลย
ไม่ไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอาแล้ว
ครับ ก็คือเริ่มอาชีพใหม่เลยครับ
กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมมาเยี่ยมสวนเราจะเรียกว่ามือใหม่ไม่ใช่ใหม่ๆคิดว่าจะพูดว่ามือใหม่พอไปดูสวนเขาแล้วนี่ไม่ใช่มือใหม่แล้วนะทำสวนมากี่ปีครับนี่
สวนไผ่ฮะ
อ่า
เริ่มต้นเมื่อสองปีที่แล้วครับ
สองปีอ่ะให้รู้จักกันก่อนชื่อ
ผมชื่อ
กะมล
ครับ
กะมลอยู่ที่นี่เรียกอะไร
เขาเรียกมนเฉยๆครับ
เรียกมนนะตรงนี้บ้านอ่าอะไรเนี่ยบ้านบ้าน
ตรงตรงชงโคเหล็กชงโคครับ
บ้านชงโค
ครับ
อำเภอ
วังจันทร์
อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองบ้านชงโคชื่อมนชื่อเล่นนะอ่าก็มาดูบรรยากาศนี่ตอนนี้เดิมเดิมตรงนี้ที่ตรงนี้นี่มันมันติดถนนไหมนี่ไม่ติดเท่าไหร่เนาะเข้าจากถนนใหญ่มาจากทางเส้นระยองไปจันทร์นี่ไกลไหมเข้ามานี่ ห้าสิบเมตรถึงไหมมาร้อยเมตรเป็นสวนนะสวนนี้กี่ไร่ครับนี่
แปดไหลกว่าครับ
แปดไร่กว่าเดิมตรงนี้ทำอะไร
สวนยางครับ
เดิมเป็นสวนยางเอาสวนยางออกไปแล้วไม่เห็นแล้วนี่
ครับ ก็ลงขนุนต่อครับเพราะขนุนช่วงนั้นราคาดีครับ
อ่าเอายางออกมาปลูกขนุนขนุนอะไรเอ่ยนะขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ทองประเสริฐหมดเลยครับ
อ๋อลงทองประเสริฐ
ส่งออกครับ
อ๋อทำทองประเสริฐมาก่อนแล้วตอนนี้นี่กำลังจะเริ่มเปลี่ยนหรือว่าก็ยังไงนี่เดี๋ยว
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนมาทำไผ่ต่อ
ครับ
อ๋อไผ่ที่มีอยู่เดิมมีอยู่เดิมก่อนนะมีไผ่อะไรบ้างลองลองแนะนำก่อน อันนี้เป็น
อันนี้ดำ ดำติมอไหมครับ
อาดำติมอไผ่ดำติมอนะโอ้อันนี้ก็เยอะเริ่มต้นลงมาเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเริ่มต้นใหม่ๆได้มากี่กอที่มันซื้อแม่มา
ต้นต้นละกออันละกอ ตีมอหนึ่งกอ
คือตีมอกอหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มีแบบนี้อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนี่
ครับ
อันนี้เราเรียกว่า
จาวา
จาวาแบล็กก็อีกหนึ่ง มาแค่อย่างละหนึ่ง อ่าแล้วมีอะไรอีกอ่ะ
แล้วก็มีสังมน
สังมนก็มีเดี๋ยวเราจะไปดูมีสังมนเยอะไหม
ซื้อไว้ยี่สิบต้นครับ
ยี่สิบต้นสังมนนะแล้วมีอะไรอีกครับ
ก็มีแค่นี้เลยครับ
เลอแล้วฝั่งโน้นที่เห็นนี่ผมยังไม่รู้อันนั้นคืออะไร
อันนี้ก็หลายพนายครับอยู่
อ๋อหลายพนาย
พนาย ครับ
หลายพนายเดี๋ยวไปดูกันต่อโอ้โห
หลายพนายนี่ก็ยังได้
สวยๆอย่างนั้นน่ะ สามสี่
ปลูกมาช่วงในพรรษาครับ
ในพรรษาเออได้มากี่ต้นทีแรก
ครับ ประมาณ เอามาห้าต้นครับ
เอามาห้า เอออันนี้เรามามาภาษาฝรั่งซะหน่อยเขาเรียก follow up ติดตามติดตามหน่อยว่าเขามีอะไรกันบ้างนะแล้วมันอยู่ในละแวกที่มัน และนี่คิด
คือเริ่มมาฉีบใหม่เลยครับคือเริ่มมาฉีบใหม่เลยครับ
เลย ตอนนี้จะเริ่มนี่คือหวังอะไรรายได้จากไผ่แล้วหวังอะไรขายพันธุ์ขายหนอขายลำหรือว่าอะไรเอาก็ได้ก็เอาหมดหรือยังไง
เดิมทีคือหวังปลูกไว้ก่อนนะครับ แล้วถามมันมีผลเป็นผลผลิตอะไรมาก่อนก็เอาตัว
อ๋อ เอาเป็นอย่างนั้นนี่เริ่มจากกอเดียวแสดงว่ามืออาชีพเรื่องการขยายพันธุ์เพราะไงรู้ไหมขยายเป็นโอ้โหเพียบเลยอ่าอย่างนี้อย่างนี้อ่าเมื่อกี้บอกอะไรมีลายพระนายอีกทีนะ
ครับ
ลายพระนายตีมอจาวาแบล็กแล้วก็ซางหม่นมีสี่อย่างเหรอมีอย่างอื่นอีกไหม
มีมีฟ้ามนก็ไม่รู้ของแท้หรือปลอมครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันฟ้ามนแล้วก็มีอะไรอีก
ครับ แล้วก็ ที่ผมเอามาของลุงเมื่อสักเดือนที่แล้วเนี่ย
อ่า
สองเดือน
อะไรเอ่ย
มี อะไร รักราชธานี
ยักษ์ธานีก็มี
ครับแล้วก็
อ้าวหกแล้วแล้วอะไรอีก จำได้ไหม
ฟ้า นางฟ้า
นางฟ้าก็มี
นางฟ้าแล้วก็ กาพิลิต
กาซิลิสก็มี
จิงชิงยู
ชิงยูเป็นยังไงเนาะยีชุงยีชุงยีชิงยูอาชูชุงยีก็มี เอ้า ไปพาหน่อยพาหน่อยไปขอคุณกมลพาหน่อยไปไล่ดูเลยว่าอะไรทั้งหลายที่พูดถึงนี่อันนี้ที่ได้เห็นภาพนี่คืออะไร อันนี้
อันนี้
อ่ะพูดก่อนพูดก่อน
อันนี้ไผ่ ซางมนครับ
ทางมนเราตัดมาเพื่อใช้ทำอะไรครับ
ผมจะมาค้ำสายไฟนะครับ
อ๋อใช้ค้ำสายฟ้านี่ไอ้นี้นี่อายุของที่ลำมาปลูกไว้สองปีได้ยังเนี่ย
ขาไฟ อันนี้สองปีกับห้าเดือนครับ
โอ้ใช้ใช้งานได้แล้วอ่ะพาไปดูหน่อย อ่าแปลงนี้แปดไร่นะ
ครับ
อ่าไผ่เต็มหรือยัง
ยังครับกำลังขยายพันธุ์อยู่ครับ
ขยายไปเรื่อยๆนี่คือทำสวนแบบละเอียด
ครับ
ไม่ลงทุนเยอะเอาพูดตรงๆเลยนะแต่ละเอียดคือทำเองหมดขยายเองหมดเลยไม่ถึงมาคิดทำไผ่ซึ่งในละแวกนี้ผมพูดได้เลยว่านี่คือคนที่คิดต่างนะทำไมคิดถึงทำไผ่ความชอบหรือมันยังไงหรือคิดถึงโอกาสยังไง
ผมอยากจะลองเปลี่ยนอาชีพใหม่ดูครับเพราะว่าแถวแถวเนี้ย
อ๋อ
ทำยาง
อ่า
ทำสวนทุเรียน
อ่า
สวนขนุน คือภัยแทบแทบไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
ครับ
อ่าแล้วทำไมถึงมาตกผลึกว่าจะเอาอันนั้นอันนี้อันโน้นหรือว่าดูที่ความชอบตัวเองด้วย หรือยังไง
หลักๆเลยอะ
อ่า
แถวเนี้ยก็ทำทำทุเรียนกันเยอะ
อ่า
แล้วว่าช่วงที่ผมปลูกขนุนน่ะขนุนราคามันตกก็มีแต่คนที่ว่าจะดันให้ผมปลูกทุเรียน
อ่า ครับ อ๋อ
คราวนี้ใจผมอะไม่ชอบทุเรียนเลย
เพราะว่าอะไร
มันลงทุนเยอะแล้วก็ดูแลละเอียดมาก
ดูแลละเอียดลงทุนเยอะนี่คือข้อกังวลดีกว่าของคนปลูกทุเรียนไม่เอา
ใช่ครับ
ก็เลยมาเอาขนุนกันแต่ว่าขนุนก็ไม่เอาอีกแล้ว
มันมันมัน ไม่ดี
ราคาไม่ดีใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ราคาไม่ดีนี่เวลานี้จะทำไงคือจะตัดทิ้งเลยหรือไงรอให้มันให้ให้ไผ่มันโตอีกหน่อยนึง
ใช่ครับตัดที่ ก็ตอนตอนนี้ผมกำลังทำขยายพันธุ์ไผ่อยู่
อ่า
ตอนนี้ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆใช่ครับแล้วก็อันไหนที่ว่ามันโตพอจะปลูกดาบผมก็ซอยเอากิ่งออกใช่ครับ
คือให้มันเป็นพี่เลี้ยง เอาทิ้งเลยแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังมีรายได้บ้างใช่ไหมครับ
ตอนนี้ถามว่ามีรายได้เลยผม
จากทุเรียนทุเรียนไอ้โทษทีขนุนขนุน
ขนุนผมไม่เอาเลยครับทิ้งเลย
โอ้โห ทิ้งไปเลยนะ
ใช่ครับ
เออแม่ เอาไปพาผมชมหน่อยถ้าอย่างนั้นตรงนี้แปดไร่ยังไม่เต็ม อายุตั้งแต่เริ่มฟังอีกทีนึงนะสองปีแค่นั้นเอง แต่ว่าอะไรรู้ไหมชื่นชมนะแต่ว่านักขยายพันธุ์ว่ะโอ้โหแสดงว่าเจ๋งเลยเนี่ยขายกับของคนแบบนี้นะเขาซื้อต้นต่างต้นนะเต็มสวนเลยเฮ้ยวันหลังต้องต้องระวังดีๆนะคนแบบนี้นะ
จาวาทั้งนั้นเลยครับ
โอ้โหจาว่าทั้งนั้นเลย
ขยายมาแล้วก็ปลูกมาขยายมาปลูกมา
โอ้โห นี่ทำไมถึงเอาจาวาเพราะอะไร ไปเห็นอะไรมาทำไมถึง
เห็นใน YouTube เพราะว่าราคามันดีครับ
ขยายเรื่อย
ครับ
เออนี่นี่ โอ้ดูดิ
ก็ลูกของต้นหนาหมดเลยครับ
นี่ โอ้โห
เพราะว่ามาจากต้นเดียวกันทั้งนั้นเลย
แป๊บเดียวดิปัจจุบันกี่กอโดยประมาณ
ตอนนี้น่าจะประมาณสิบห้ากอได้แล้วครับ
จาวาสิบห้ากอนี่ซางหม่นครับโอ้นี่ขยายพันธุ์เก่งมาก ขุดเง่าเองอะไรเองเลย ดูนี่ อันนี้ก็คือตั้งต้นจากยี่สิบต้นนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ซางหม่นโดยประมาณกี่ต้นครับโดยประมาณ
ตอนนี้น่าจะสามร้อยขึ้นแล้วครับ
จากยี่สิบต้นปัจจุบันสามร้อยขึ้น สามร้อยขึ้นระยะที่ปลูกนี่ตอนนี้ระยะอะไรเอ่ย
ตรงนี้สามเมตรครับ
สามเมตรนะตอนนี้เมื่อกี้พูดว่าไม่มีรายได้เลยคือเราไม่ขายหรือว่าไงหรือว่ามันไม่มีใครมาซื้อเลยเนี่ย
ไม่ได้ขายครับเพราะมันมันไม่คุ้มมันไม่คุ้มครับ
ไม่สวย เลย
มันไม่คุ้มค่าแรงที่ว่าจะต้องแบกต้องตัดไปอะครับ
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่รู้ไหมเนี่ยตัวนี้ก่อนอ่ะผมอยากจะรู้ว่า
ถ้ากระถางเนี่ยเขาตัดรวมในสวนประมาณสามบาทไม่เกินสี่บาทครับ
เลอ สามบาทสี่บาทเราไม่คุ้ม
ใช่ครับ
ปล่อยไปเลย
ใช่ครับ
โอเคตรงนี้มีตรงนี้มีปัญหาอะไรบ้างถ้าเราจะทำเช่นบางพื้นที่เขามีช้างมาไม่มีมั้งตรงนี้
สาม แถวนี้ไม่มีทางครับ
ไม่มีช้างลงมานะโอเค อ่าอันนี้น่าจะกอเก่าสุดบ้างครับนี่
ก็อันนี้ครับที่ว่ายี่สิบตอนแรกครับ
เนี่ยนะ
ครับอันนี้มันมีตรงนี้กอมีตรงนู้นอีกสองกอแล้วข้างบนอ่ะจะมีเรียงแถวเลย
โอ้โหอ่ะคุณขยายพันธุ์แบบไหนเนี่ยที่ที่เป็นแบบนี้ได้ส่วนใหญ่เป็นขุดเง่าหรืออะไร
ส่วนใหญ่เป็นตอนนะครับเพราะว่าขุดเหงาแล้วตายเกือบหมดเลยครับ
อ๋อขุดเง่าแล้วตาย นี่นี่นี่
อันนี้อันนี้ อันนี้ขุด ขุดที่ว่าผมตอนแล้วไปปลูกแล้วมันโดนโดนแค่เกี่ยวลิงเด็กหงำอะ
อ่าอ่าอ่าขยายมา
ใช่ครับแล้วขุดออกมาเลยครับ
อ๋อ อ่าคุณกมลมาเจอลุงนี่จากสื่ออะไร
YouTube อะครับ
ดูจากสื่อ YouTube นะ
ครับ
อ๋อแล้วก็เลยเริ่มซื้อกันแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ได้ซื้อบางบางคนมาแล้วผมว่าที่นี่เหมาะมากในการทำไผ่โตเร็ว โตเร็วโอ้โห มืออาชีพ
เนี่ยครับผมก็ตอนไปเรื่อยไปเรื่อยครับตอนไปแล้วก็ปลูกไป
มืออาชีพ ดูดินี่ก็มี
กูก็มีเดียวก็มีครับ
เดียวก็มีออกหมดแหละพูดง่ายนะเดียวก็ออกคู่ก็ออกแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าได้คู่มันก็ดีหน่อย นี่นี่โอ้โหนี่เร็วนะเนี่ย อันนี้เอาตรงๆเลยยังไม่มีรายได้แม้แต่บาทเดียวจากสวนไผ่หรือเริ่มแล้ว
ยังเลยครับ
ยังไม่มีนะแต่เป็นความคาดหวังว่า
แต่แต่แต่มีคนก็จองโควตาไว้อะผมไม่มีพันธุ์ให้อะครับตั้งบนไว้ครับ
เรือ
ครับ
ไม่มีให้
ไม่มีครับเพราะผมจะขยายพันธุ์ผมเองก่อนครับ
เอาเองก่อนอ่าโอเค
ใช่ครับอันนี้ขยายหมดเลย
อุ้ยเฮ้ย นี่ถ้าผมไม่มานี่ผมเสียโอกาสนะเนี่ยผมไม่เห็นคุณแล้วผมตื่นเต้นนะเนี่ย สวัสดีครับ โตดีๆเพราะอะไรมีน้ำทุกกอเหรอเนี่ย
ทุกกอเลยครับ
มีน้ำทุกกอแล้วคุณดูแลยังไงเช่นปุ๋ยอะไรให้ยังไงครับ
ปุ๋ยผมใส่ช่วงแรกผมใส่ยูเรียยูเรียก็สูตรสิบห้าผสมกันนะครับ
อ่า
ก็ช่วงสามสามเดือนแรกผมใส่ทุกเดือน
ทุกเดือนเลย
ครับ
เยอะไหมต่อกอประมาณหนึ่งช้อนชาหนึ่งช้อนโต๊ะหรือเท่าไหร่กำมือหนึ่ง
ผมผมหยิบกำมือสองกำครับ
กำมือเอาผสมกันแล้วก็ใส่เลย
ครับ ตรงนี้
อายุอายุประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ชุดนี้ปลูกเมษาเมื่อปีที่แล้วครับ
เมษาปีที่แล้วนี่จะครบก็ใกล้ๆหนึ่งปีแต่ยังไม่ครบดี
ก็ ยังครับ
อ่ายังไม่ครบดีก็ประมาณสิบเดือนโดยประมาณเนาะ
ประมาณประมาณสิบเดือน
สิบเดือน สิบเดือนโอ้นี่จากอะไรกิ่งตอนหรือเง่าครับ
อันนี้ก็กิ่งตอนครับ
กิ่งตอนหมดเลยโอ้สวยงาม สวยงามมากๆเลย นี่จะเป็นจากยี่สิบกอจะเป็นสามร้อยกอแล้ว โอ้ขยายได้เร็วเร็วมากดีกว่าแล้วเดี๋ยวคุณก็ตรงนี้เอาออกหมดเลยแปดไร่นี่จะเต็มไปด้วยไผ่
ใช่ ครับ
อ่ะเรามาดูเมื่อกี้ผมเห็นซางหม่นแล้วแล้วฟังฟังฝั่งนู้นนี่คือรุ่นเก่าแล้วเนี่ยซางหม่นนี่
เนี่ย ใช่ครับอันนี้ครับที่ว่ารุ่นแม่เลยครับที่ว่าสองปีครับ
สองปีรุ่นแม่จะมาดูนะโอ้โหนี่นี่จะขายลำก็ได้แล้วเนี่ยแต่ยังไม่ขายเนาะ
ยังครับ
จะขยายก่อนนะ โอ้โหงานละเอียดครับ โอ้นี่เขา นี่โอ้โหแปลงนี่
นี่ครับที่โดนงำไป
เอองำเขาก็เอาไปคือเพื่อนมันคลุม หรือว่าพี่น้องมันคลุมโอ้โห นี่กี่ คุณดูกี่นิ้วแล้วนี่ ผมว่าระยองนี่ก็โตดีพอๆกับภาคใต้ นะ ดูดิโตดีพอๆกับภาคใต้เนี่ยขนาดมียางมันคลุมมั้งไงเนี่ยเออว่ะคล้ายๆภาคใต้มันโตดีไม่ใช่อะไร ดูดิ ผลดีเนาะ
ก็ดีอยู่ครับฝนครับ
ไม่ละดินผมชอบดินที่นี่แพงดินดีอ้าวอ้าวสมมติก่อนสมมติก่อน ที่ดินที่ดินผมมาล้วงตับซะหน่อยแถวนี้ถ้าเกิดมีการซื้อขายกันที่นี่เป็นที่โฉนดหรือที่อะไร
โน
แพงไหมอ่ะเราแวกนี้ก่อนเราแวกนี้ถ้าเกิดสมมติว่าออกจากถนนมาประมาณร้อยเมตรเขาขายกันในโดยประมาณเท่าไหร่ไร่หนึ่งถึงห้าแสนไหมหรือไม่ถึงหรือเท่าไหร่ยังไง
ที่เขาบอกขายกันนะบางคนเขาก็บอกประมาณล้านนะครับแต่ว่าหกเจ็ดแสนขึ้นนะครับ
หกเจ็ดแสนถึงล้านที่ดินประมาณนี้
หน้าทางตกประมาณสองล้านนะครับ
ถ้าหน้าทางสองล้านติดถนนติดถนนใหญ่เลยที่ทางระยองไปจันทร์น่ะสองล้านแต่ว่าเข้ามาหน่อยก็ประมาณหกแสนถึงล้านอย่างสมมติอย่างสวนสวนอย่างนี้นะ โอ้โหแล้วดูนี่เขาทำนี่ให้เห็นนะสวยมาก นี่คืออุโมงค์ไผ่แต่อุโมงค์ไผ่ซางหม่นนะครับอ่ะให้ดูนะครับโอ้โห สวยงามโอ้โหอุโมงค์ไผ่ซางหม่นสวยมากครับ หันหน้าไปดูกล้องหน่อยสวยมาก สองปีแสดงว่าสร้างสวนด้วยความภาคภูมิใจต้องใส่วันๆไม่ต้องทำมาหากินนะอยู่เต็มสวนมั้งเนี่ยโอ้โหสวยจริงๆ นี่มืออาชีพ มืออาชีพ ตอนนี้เริ่มมีคนจะมาซื้อกล้าแล้ว คนละแวกไหนครับหรือว่าดูจากในเน็ตกันมา
คนแถวแถวหมู่บ้านเนี่ยครับ
จะเอาแล้วเพราะว่าเขามาดูอย่างนี้แล้วมั้งเขาเห็นแล้ว
เขาเขาเห็นผมทำเขาก็เลยอยากจะลองมาครับ
อ๋อ
อยู่ครับ
เขามีสวนทุเรียนเขาไปค้ำทุเรียน
ครับ
ที่นี่สมมติว่าเราตัดลำขายสมมุติก่อนนะ ประมาณกี่บาทรู้ยัง
ยังไม่รู้นะครับ
ยังไม่รู้เพราะเรายังไม่ได้ขายพูดง่ายเนาะ
ใช่ครับ
อ่าแต่อย่างน้อยเนี่ยมันมีความหวังแล้วล่ะดูดิ โอ้โหรุ่นนู้นเข้าไปกี่เมตรแล้วนะนะนะดูหน่อยรุ่นเก่าเขานี่ผมว่าสิบสิบสองเมตรสบายลำละสิบสองเมตร คือเมื่อกี้เราไปสวนทุเรียนมาเล่าให้ฟังแล้วกันอ่าสิบสองเมตรเขาส่งถึงที่ร้อยสามสิบบาท ส่งถึงที่นะ แต่ว่าเขาก็บ่นๆนิดๆบางทีมันก็ไม่ได้แก่ทั้งหมดอ่ะ ถ้าถ้าเกิดทุเรียนมันเล็กก็ใช้ลำเล็กขึ้นมาทุเรียนอายุไม่มากไม่ใช่ทุเรียนเออนั่นแหละทุเรียนเล็กก็เหมือนกันล่ะนะ
สองปีห้าเดือน
อ๋อสองปีห้าเดือนนะเออ ขยายไปได้เรื่อยเนาะ เดี๋ยวต่อไปก็ไม่นานก็จะเต็ม เต็มแปดไร่นี้นะครับ
ก็ผมตั้งใจว่าจะให้เต็ม
ก็
ผลเนี่ยครับกล้าจะให้เต็มเลย
เออฝากหน่อยว่าสมมติว่าเรามีอาชีพเดิมอย่างคุณทำมาหลากหลายอาชีพเนี่ยยางก็เคยทำเนาะปัจจุบันก็ยังทำอยู่
ทำครับ
ขนุนก็ทำอย่างอื่นได้เคยทำไหมเป็นพนักงานโรงงานไหมอะไรไหมหรือไม่เคย
ไม่เคยแล้วเคยเลี้ยงไก่ปลูกสับปะรดปลูกมัน
อ่า อ่า สามแล้วนะทำยาง
ครับ
ทำยางแล้วทีนี้มาขนุนด้วย
ครับ
แล้วทีนี้มาเรื่องไผ่ทำไมมีแนวคิดอย่างนี้เพราะที่เดิมเดิมมามันมีความสำเร็จมีความล้มเหลวหรืออะไรยังไงลองเล่าให้ฟังก่อนทำไมมาหันมาหาไผ่จุดที่คุณคิดว่ามันคิดว่ามันจะดีเพราะตอนนี้พูดกันตรงๆคือเพิ่งเริ่ม
ใช่ครับ
ยังไม่ได้ขาย ยังไม่ได้มีโอกาสแต่เมื่อกี้ฟังว่ามีคนจะมาสนใจซื้อสองร้อยต้นแล้วนะทำไมถึงมาสนใจอ่ะเล่าสรุปหน่อย
คือมันก็เหนื่อยครับทำสวนนะครับ เพราะว่ายังตัดตัดยางกรีดยางมันก็ต้องกรีดทุกคืน
อ่า เริ่มกี่กี่โมงถึงกี่โมง
ผมเคยกรีดเร็วสุดอะ
อ่า
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มเริ่มกรีดเลิก
ก็ประมาณหกโมง
หกโมงเช้า
ช้าสุดใช่ครับ
หกโมงเช้าจากห้าทุ่มอะนะ
ใช่เดินยาวเลยครับ
โอ้โห แล้วก็แอบนอนบ้างแล้วก็ถึงไปหยอดกรดหยอดอะไรกัน
ใช่ครับ
กว่าจะได้นอนก็ สงสัยกี่โมงนี่
ตัดเสร็จ ประมาณหกโมง
อ่า
พักประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ไปย้อมน้ำกรดย้อมกรดประมาณสามชั่วโมงก็จะเสร็จกับเกือบกับเพลนะครับ
อ่าอย่างเงี้ยสมมติเป็นอย่างเงี้ยราคาเราปกติได้ประมาณกี่บาท ละแวกเนี้ยละแวกนี้ในราคาช่วงนี้
ตอนตอน ตอนนี้ตอนนี้เขาว่าพี่สาวเขาว่าได้สิบแปดสิบเก้าบาทครับ
ดีหรือไม่ดี
ไม่ดีครับ
ไม่ดีบอกว่าทำขนาดนั้นนะหนึ่งคนนะได้วันหนึ่งอะเท่าไหร่
ครับ
ที่ว่าสิบแปดสิบเก้าบาทของพี่สาวงั้นนะต่อวันอะไรได้เท่าไหร่
อ๋อ วันหนึ่งก็ประมาณสามสี่ร้อยครับ
เลยจัดเนาะ
ไม่คุ้มผมมองแล้วมันไม่คุ้ม
ผมผมก็ไม่ได้ว่าดูถูกอาชีพนะนี่นี่ต้องขออนุญาตพูดว่าไม่ใช่ดูถูกอาชีพกันแต่คนส่วนใหญ่ก็ยังทำอยู่แต่ว่าเขาก็ได้สามสี่ร้อยบาทแต่บางทีมันยังไม่ได้มีอาชีพอื่นมา
มัน
มาเป็นโอกาสไง
มันคล้ายๆว่าเป็นอาชีพดั้งเดิมคุณพงษ์
ดั้งเดิมแต่ต้องคนที่ต้องอ่ะคุณกมลอายุเท่าไหร่ทำไมถึงกล้าที่จะเปลี่ยนอายุยี่สิบห้า
บอกได้ไหมครับ
บอกได้ดิ
<laughs> สี่สิบแปดแล้วครับ
สี่สิบแปดแต่ว่าถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่กล้าที่จะเปลี่ยนเพราะบางคนนี่พูดตรงๆนะถ้า ยังลุงเนี่ยหกสิบกว่าแล้วเงี้ยบางทีก็ขยับยาก ไม่ได้ดูถูกนะอันนี้พูดกันตรงๆก่อนมันขยับยากคือเคยดั้งเดิมมาแต่ถ้าเกิดบางคนที่เขาแบบคิดเร็วทำเร็วเขาเรียกหัวไวใจสู้พวกนี้ก็จะเร็วหน่อยอ่ามีหกอย่างเนาะหัวไวใจสู้รอดูทีท่าเบิ่งตาลังเลสามอย่างในพอไหวบางทีอันที่สี่หันเหวดื้องอมือจับเจ้าไม่เอาไหนเลยอีกสามนี่ไม่ไหวนี่พวกนักส่งเสริมก็พูดกันนะอีกทีหนึ่ง หัวไวใจสู้แบบนี้แบบนี้หัวไวใจสู้รอดูทีท่าใครดีฉันก็ตามเบิ่งตาลังเลจะทำดีไม่ดีวะสามอย่างนี้พอไหว นะแต่ถ้าประเภท หัวไวใจสู้รอดูทีท่าเบิ่งตาลังเลหันเหหัวดื้องอมือจับเจ้าไม่เอาไหนเลยสามอย่างนี้เขาว่าคบไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็อยู่ประเภท เขาเรียกว่าต้นๆเลยอ่าให้เห็นบรรยากาศของคุณสวนคุณกำมลนะครับอ่ามีเบอร์โทรฝากเบอร์โทรหน่อยเพื่อใครอยากมาดูสวนนี่ขออนุญาตมาดูนี่เปิดให้ดูไหม
ฝากเบอร์
ตอนเอออยากมาดูบ้างมาคุยกันบ้างนี่มาดูไหมได้ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เปิดให้ดูสวนไหม
ก็ถ้าเขาจะมาก็ก็มาได้ครับ
เบอร์อะไรบอกมาอัดด้วยเบอร์
ศูนย์เก้าเจ็ด
ครับ
ศูนย์หกสี่หกศูนย์เจ็ดห้า
ยินดีต้อนรับ
ครับ
แล้วอ่าพิกัดอีกทีนึงบางทีลุงพูดไปมั่วบางทีบอกพิกัดผิดตรงนี้ที่ไหน
ชงโคครับหมู่บ้านชงโค
หมู่บ้านชงโค อ่าหมู่
ตำบลตำบลวังจันทร์
ตำบลวังจันทร์หมู่อะไรหมู่อะไร
หมู่หมู่หกครับ
หมู่หกตำบลวังจันทร์
ครับ
อำเภอ
วังจันทร์
วังจันทร์
จังหวัดระยอง
จังหวัดระยองอ่านะมีเบอร์โทรแล้วมีตำแหน่งแล้วนะครับเผื่อใครอ่าเป็นคนรุ่นใหม่ฉันก็เหนื่อยเหลือเกินนี่เขาก็ทำมาหลายอาชีพแต่ตอนนี้กำลังจะมีความหวังใหม่กับไผ่หลากหลายสายพันธุ์นะครับเห็นมาแล้วเนาะอ้าวขอบพระคุณคุณกมลนะครับอ่าแสดงว่าตอนนี้รวย <laughs> โอเคครับเจาะลึกถึงขนาดนี้เลย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ
ครับสวัสดีครับ